อยากกินน้ำเต้าหู้กับปาท่องโก๋หลายรอจนฝนหยุดตกจั่งค่อยได้ออกมาซื้อพี่น้องไคอยู่ ยังเหลือให้ยังเหลือให้ซื้ออยู่มื้อนี้แต่ซุเทื่อนี่ออกมาประมาณเนี่ยบ่เหลือแล้วปาท่องโก๋น้ำเต้าหู้จะหมด ถ้าน้ำเต้าหู้ยังเหลือก็ปาท่องโก๋ก็จะหมดก่อนอะไรประมาณนี้ ตอนนี้ไคอยู่ ยังเหลือให้ ได้ซื้อหลายเติบ แล้วเราก็จะไปซื้อกับข้าวอย่างอื่นต่อ ตลาดยามมื้อเช้าพี่น้อง ตอนเช้าตลาดบ้านหนองกุงก็จะประมาณนี้ ซื้อหยังดีเนาะ เดี๋ยวเราจะกลับไปซื้อต้มเส้น ต้มเส้นถุงหนึ่ง
เอาเอาแต่โจ๊ก ครับไม่เอา เอาแต่โจ๊ก เอาแต่โจ๊กด้วยครับ
มาฮอดร้านแล้วลืม นั่งคิดซะก่อน